ก่อนนะโหลดก่อนนะพี่น้อง
ไฟก็มีไฟไฟก็มีเนาะ
ฮะ
อืม
ไฟไฟก็มีกับบูอยากโหลดเนาะ
โหลดแล้วแล้วมันยังเหลือสี่คลิปหนึ่งโหลดมันต้องหิวนอนใดเนาะ
ยังบ่เว้นเลยสิคือบ่โหลดทำเลย
ฮะ
ไม่เว้นสิคือบ่โหลด
กดหรอ
แล้ว
หึ
ไป
หิวเหรอไม่ยังกินเจ
มีแกงหน่อไม้ส้ม
ใส่อีหยัง
ใส่ไก่
กินแล้วบ่ห้าหิวบ่มาสอบกินแล้วเหรอพี่กินแล้วเหรอ
ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน
พี่กินข้าวแล้วเหรอ
กินไปแล้วหน่อยนึง
กินหน่อยหนึ่ง
ดีแล้วนะ
อุ่นเครื่องไว้ก่อน
อุ่นเครื่องไว้หน่อยนึงแล้ว
ถ้างั้นจะเป็นสะบัดเหมือนมือวาน
เรียกแต่แบบจะมาจะหิวเขาโมสันรับแล้วแต่เจ
หืม
รับแล้วบ่
สุก
อ่ะ
นี่เลย
ไปเปิด
เปิดอยู่เหรอ
เปิดดิไม่อยากก็เปิด
ไม่ยากหรอกอีฉันกินเต็ม
น่ะหกสองหกสูง
ไม่มีหาร
ฉันกินเต็มไม่ได้สักบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีผู้ใดสิกิน อันนี้นำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่นั่นก็มีมันจะมีอันเดียว
อ่ะหกสูง
เพิ่นเพิ่นกินบ่เป็นเพิ่นใส่กะทิ
เก้าสิบ
กินเบิดนี่แหละ
สองสามสี่ห้าหก
ผู้ใด
เอาน้ำผึ้งใส่
ว้ายนี่แหละแนวบำรุง
เอาอยู่ใส่สอนสิมาตักกิน
แนวบำรุงเขาเจ้าว่า
มึงแน่น้ำกินน้ำกินน้ำผึ้งเป็นตะยะ
เอ้าตะกี้มันหลายกว่านี้บอกกดบางเงี้ยเป็นบอก
อืมเทบาทหนึง
ป้า
ก็จนอยาก
แนวมันแซ่บ
ทางนั้นยังไม่
แต่ก็มาซื้ออะโวคาโดมากิน
ยกลงไปครึ่งเดียวเอง
ฮะ
อะโวคาโด
เออถ้าอันนั้น
อะโวคาโดมันหมายถึงจั่งใด
เอาลูกอะโวคาโดเขียวๆอัน
ลูกเขียวๆไง
อะโคโดโคโด
อันที่มันบ่กิน
เออ
บ่รู้จักภาษาอังกฤษ
เอา โคโดโคโด
กินใส่น้ำผึ้งดิ
เอาแต่ถ้าว่าคนไม่
โคโดรู้จักแต่อะโกโด
กินใส่น้ำผึ้งดิ
เออแซ่บ
แมน เพื่อสุขภาพด้วย
แต่ถ้าว่าคน
เอาอยู่นี่มาหอดพี่ละ
เอ้า
เพื่อสุขภาพด้วย
ปิดแม่ประตูหันเฮ็ดมันแหน่นเอายังเสียง
ให้เราสิกินจังซี่ให้เราสิกินกับน้ำผึ้งนะซื้ออะ
ถ้า ถามกัน ทางนั้นไปเสียใส่
เนี่ยมันก็คล้ายๆ
โวคาโดมา
น้ำผึ้ง
เนี่ยครัว
กินดีกว่า
พิทยา
อันนี้ไม่ได้ราดน้ำผึ้งแล้วล่ะ
ตยา
โกโล อาบ เขาเรียกว่าอาบ
กินน้ำผึ้งกับบักแตงไทย
อาบ อาบโกโล
เอาน้ำผึ้งใส่มันแตงไทยยังว่าไข่
กินบ่อีหล่าลูกสาวผู้ใดนี่คือมานั่งอยู่ใกล้แล้วเอ้า
กินอันนั้น
เอาแม่ลูก กินแหมฮ้วยบ่กล้ากินนำคนแปลกหน้าบ่
กินโจ๊กกันตีแห้งคลักเทใจอู้ตะยาเออ
โจกกระใส่ อุ้ย
กล้ากินนำคนแปลกหน้าบ่เอาอีนาง
ให้มันกินยังมันไข่อยู่
เอ้าบ่
แตงไทยตายคาปากเลย
อย่ามานั่งใกล้ข้อยซั้นนะยับไปไกลไกล
เขาจับยัดใส่ปากบ่ได้บ่เจ้
ยับไปไกลไกลอีหล่าไป ไปพุ่นไปอยู่กับแม่โตพุ่นไป
เฮ้ยไปเรียนในเครื่องซักผ้าเขาด้วยไปนั่งเรียนในเครื่องซักผ้า
ไป ไม่ยากแล้ว
คุณบ่ยาก
ไม่ อยากแล้วก็ยังติดมือมาอยู่
อันนี้ใส่หกสูงนะ
นั่น
รวมกันนี่ ใส่หกสูงหนึ่งสองสามสี่ใส่หก
บ่ยาก
ไม่
สูง
ยักเบิด
ยักอืมไม่ยักนะ
นั่นใส่หกสูงไม่หา
นั่น
โอ้เจ๊คือมันใช่ปะ
เออ
สี่สี่สองด้วยใส่หกศูนย์
เจ๊กินมักแตงมาเจ๊
มัน
บ่ยากว่าซ่านเดี๋ยวว่าสิกินบ่จะเดียวเชียว
เลือกเลือกเจ้าของกินของเจ้าของบ่
เก้าสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ใหญ่จนประสบดับทะเบียนมาให้เบิ่ง
ไปเลย
ให้ไปสั่งในสวนเขา
กินได้ป่ะนี่
บ่บ่กินบ่ได้ยังว่ามันไข่
บ่ได้
บ่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แตงโมแตงไทยอะไรแตงแตง
พวกแต่งๆเขาบ่ให้กิน
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
บ่
กินแล้วตายได้ได้อยู่บ้านน่ะ
อืม
แปดเก้า
ไปปิดประตูห้องน้ำให้แน่
สองสามสี่ห้าหก
แอร์มันไปเบิดอ่ะ
โอ้บ่ได้จักบาทเอานี้เอามือเจน่ะนะมาเนี่ยบอกว่ายังเนี่ยอุตส่าห์
เดี๋ยวจะสายหยัก
อุตส่าห์สิได้กินแล้วเด้อหกหกโยข่อยไหม
สายยักเนี่ย
อันบ่ให้ยักษ์ก็ไปเล่นบอลใหญ่เท่านั้นแหล้ว
อืม
บ่ได้ว่าบ่ให้ยากเจแล้วมันยากของข่อยแต่ดอกข่อยก็เลยบ่ได้กิน
อ๋อเพิ่นว่าหายากอยู่แต่ว่ากำลังสิกินน่ะนะ
เออเพิ่นว่าบ่ยากดอกตานี้เพิ่นว่าจั่งซี้นะยากคือเก่าเปลี่ยนเอือดเติด
ให้โอ้ยยังให้ทั้งให้บ่นี้สี่ว่ะ
ข้อยสิลงให้เจ๊ยักษ์เต็งเอี่ยว
เอามาเลยมาเตะเกี่ยวสันสอบ
หกเอี่ยว
เอามาเลยเอี่ยวนะ
ฉันชอบอ่ะ
เอามากักหกสี่เลย
เอาบาดนี้
ไม่มีหกต้องมีสี่
เอาละบาดนี้เต็งหกบาดนี้ได้โอกาสข้อยแล้วบาด
เดี๋ยวมันได้ไปได้เงิน คำเจ็บเก่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสาวสี่สาม
เปิด
เต็งหกดิ
อืม
ไป เปิดดู บอกตัวเอง ว่าให้ใจเย็นๆ
ว้าดีจัง
นานสี่สาม
เรียบร้อยเต็งเอี่ยวข้อย
สันกินสี่สาม
เต็งเอี่ยวข้อย
ได้
ถูกเลย
จะมากินจะมากิน
ฉันกินจั่งไหน จ่ายมาติละสี่หมื่น
อืม
เจ้ากักหกสี่บ่มี
เอาไป สามหมื่นไป
เจ้าอย่าดีใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จบมาอีกหมื่นหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ้าเอาเสียหมื่นเดียว
เอออย่าเฝ้าดีใจ
ไม่เป็นหรอกจินตนาการของเด็กไม่มีวันสิ้นสุด
อืมเฮ็ดหยังกับของไว้เนาะแต่ยังน้อย
แต่อันนี้มันมีสี่
ดังตุ้งวันหนึ่งลองดูนี่ดังตุ้ม
บ่ไป
บ่ว่าดัง
หาเนี่ยนะ
อ้วนดังตุง
ตุ้ม บ่
หาเอี่ยวให้เนี่ยโอ้ยหาตำให้เนี่ย
หาตำ
อืม
อ๋อเสียงคนหน่อยเตะว่าตุ้มว่าเป็นดัง
เดี๋ยว ทั้งหมด เนี่ยยกเว้นหนึ่งสองสามยกเว้นสามอันเนี่ย
เบิดเลย
ไม่ยังอันนั้นขวอยู่ นี่
ใส่
หกสาม
หกสาม
หกสามบ่
ยกเว้นไอ้เต็งหกเต็งห้าต้นหาสี่
เก้าสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาเหลือก่อน
อยู่คือเก่า
ไป
เอาเบิดเด้อต้นยาวสี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกไหลไปอยู่หกสูง
โอเค
เต็งอยู่คือเก่า
เต็งอยู่คือเก่าต้นหาสี่ก็อยู่คือเก่าว่าสี่มีตัวหนึ่ง
บ่มีนะนี่เต็งหา
เอาละสี่ห้าหกเหลือไปอยู่หกสูงโดนหาสองเท่าไหร่
หาสอง
หกใบ
โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเออตอนนั้นกิน
ตอนแรกเจ้าก็เต็งสี่แม่นบ่
เต็งสี่
พอมาเต็งหาฉันได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ได้ต่อไป สี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นับรวมเลย
เจ้าบ่ได้บ่เนี่ย
โมเมนต์โมเมนต์ของเขาเจ้านี่ของข่อยของข่อยได้สอง
ไม่อันนี้ของนี่
หนึ่งสองสาม
หมื่นเท่าไหร่
สิบใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ได้ไปเท่าไหร่ไปก็ได้
อ่าของเจ
ไว้เนี่ย
ของเจ
มันสามคนอ่ะ
เกี่ยว สามคน
มันสามคนอ่ะเอานับของข่อยมาสองหมื่น
มีสองหมื่น
สองหมื่นจะจ่ายให้เขาเลยนี่จะก็ตัวนั้น
สอง
ยังสิจ่ายให้เจ้าเฮ็ดหยัง
สี่หก
ถามแหน่ข่อยจ่ายให้เจ้าเฮ็ดหยังเรื่องหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ข่อยบ่ได้เอา
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสี่
จะว่าลาสิ
เจ็ดหมื่นสี่
เจ็ดหมื่นสี่
หนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่พัน
ของข่อยอ่ะ พันได้เจ็ดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
นี่ได้หาซองนี่ เธอจับใจ
หาสองก่อนอยู่ในนี่ละของเจ้าบ่หาสองอ่ะ
เต็งหก
อืม
โอเค
ถึงว่าให้จ่ายมาเลย
อืม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหก
เคลียร์กันจังเคลียร์ดอกมัน
เก้ายี่สิบอ่ะไปครบ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสาม
สี่หมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
อ่ะนี่สามหมื่นหก
โอเค
ไป
อย่าตุ้งตุ้งดูได้ไหมระแวง เสียง เสียงคนเห็ด
เสียงดังตู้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 บ่ได้ไหมบ่เรียนได้ของคนสันเบิดอ่ะ
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า
นอนก็นอนบ่ได้ นี่ก็ไปไม่ได้ห้องนี้ โอวัลตินกินบ่ได้ดอก มันขมเอากินได้ก็กินไปเอาดูดู
เอาไป
กินได้ไหมกินได้กินไป
ทำไมเจ๊เต็งเอียว
เอามานะเต็งเหี่ยวมากลางหาซีน
กับห้าสี่ไหลไปเต็งหกมา
หกสามให้หน่อย
เถียงเถียง
เตียงไม่ยอม
เถียง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่เอามาหกอยู่หกใบก็สะบุดีหกอืม
เอาบ่
เดี๋ยวเอาแต่ตัวนี้สามสองหกห้าสามสองหกห้านะเปิด
ดูเอาไปใส่สิบเอ็ดบาทนี่แหละ
ชีวิตเอามาใส่
บาทสิกินเต็ม
ทำเดียวเปิด
ไปดิโอ้ยมีแต่เหี่ยว
เรียบร้อยว่าเจ้าว่ะเนี่ยเต็งเอียวข่อยสองเม็ด
เต็งเหี่ยวสองเม็ดจับ
เรียบร้อยดีหกหมื่นรวมทุน
ปาก เฮ้ย
อืมนั่นแหละ
เต็งเหี่ยว
หมานหมูว่าบันเรียบร้อยออกตัวไปออกตัวมาข่อย
เก็บเขามาไว้เด้อตัวนี้เก็บเขามาไว้เด้อนี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ฉลาดอยู่ตัวนี้
เก็บเขามาไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เฮ็ดเหียใส่เหือน จับดีๆทำขวามบ่ได้
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดอ่ะ
เจ๊
นี่ล่ะ
หกหมื่น
หนีแล้ว
หนึ่งสองสามสี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบภาษาเหี่ยวก็เสียเงินไป
ลองเบิ่งไงเจ้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ยเต็งเอี่ยวว่าซั่น
เฮ้อ สองดอกคุณ
ไปหากันไกลมาตัดอะไรกันนะมันคือกันมันเงียดักยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่
อืมมันก็ มันก็ขยับยากก็จะมาให้กันตูด
รัตนา
ใส่กางเกงยีนนั่งบ่ยากติ
บัวมันเป็นกางเกงยืดยืดกันรัตนากันไกลอยู่ไหน
กันไก่อยู่บ้าน อยู่ผมอยู่โดดผมเบิดให้ได้มีด
มีดแทงหลังวะนี่
อันนี้ไม่เงียดักก็อยู่นะ
อยู่โดดผมเบิดสอง มีหยังกับคนลงไปไว้แต่หันน่ะ
อันอิหยังแง่น่ะ อิหยังแง่
ป้ายป้าย
มีหยังกับคนลงไปไว้แต่ในโดดน่ะ
แง่มันเป็นจั่งใด
เททิมทิม
คันยิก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 บ่
เอา เมื่อกี้เราใส่อะไรนี่
ทิมทิมดาก เก็บ
ฮะ
หืมนี่เด้จะอันนี้ป่ะใครฮะ
บ่ อันนี้ของพี่ใช่ไหม
นี่ออกแล้ว
หกสี่
ใช่ไหมใช่ไหม
เพราะอันนี้ของพระเอกเห็นอันเนี้ยลงมา
เต็งหาของข่อยได้แล้วเจ้าจะไปจับให้ยังอะมันถือแล้วนะ
เออ อันเนี้ยมีลงอันนี้อันเดียวเนี่ยแหละ
ฉันไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวใช่ไหม
ฉันมากักหกสี่ดีกว่า
พี่เอาไป
มีหกก็ต้องมีสี่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเหยียดขา
พี่เอกก็สิจ่ายอีกแล้วเนาะบัดนี้
มา งานนี่จ่ายก็จ่ายมึงแล้ววะ
กลัวเหรอ
เชียวห้าสองมาใส่หกห้าไปกันไปให้สามสองหกใบสี่เอี่ยวสี่ใบสองสี่
ตรงมันถือกันแล้วนะที่เจ้าจับ
สามใบพอละ
ไปอยู่ไส
เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกใบสิบหกใบเด้อไป
เอาเปิดเลย ปล่อยให้เพิ่นไปตาเนี่ยมันอยู่ทางหกอยู่ทาง
มา เธอ ต้องปล่อยให้ฉันแน่ๆด่ะ
อยู่ทางสูงตาเนี่ย
นั่น
เรียบร้อย
เห็นไหม ฉันกินแล้วหกสี่น่ะ
ใช่ล่ะ หวยเต็งหาคอยถือเต็มเต็มๆเด้อ
เธอเต็งห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเอามาก่อน
เต็มเต็มๆเนาะ เป็นไร มีรอง มีรองทุน
งั้นนะสี่ห้าหกนะ
สี่ห้าหกสามใบมั้ยบ่
สิบหก
สิบหกใบ
สิบหกไง
สี่ห้าหกสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสองสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
อืม
หนึ่งสอง
ฉันต้องเสียสี่หมื่นแม่นบ่
สาม
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่
ดีนะมันมาเม็ดเดียว
อืมมามาอีกแล้วกูกำลังเก็บบางหนึ่ง
เก้าสามสิบ
ตัวนี้เอามาพี่ตัวมันสิขวามนี่เอามาพี่
อืม
ข้าแต่ว่าใจปะมึงหนึ่งหยิบเอาหยิบเอา
ก็เจ้าไปบ่ถึงทางเจ้าก็โดดอีกแล้วก็เจ้าลงมาต่ำมาหา
อืมว่าเลย
มาว่าเลย
บอกเลยน้องก็ถือเบิดแล้วเนาะ
ไม่ข่อยก็สิอยากขึ้นสูงติบ่ฮะ
ไปบ่ถือก็ ไปบ่ถือจะก็สิเสียเบิดหั้นนะเพิ่นก็
เจ้าลงมาต่ำอะ
จะบอกถือ
ใครก็สิซื้อกว่าเต้
อืม
ข่อยก็สิสวนเอาหั่นอ้าวโอ้ติดคอหรอก็สิสูงคือเก่าหั้นแหล้ว
ที่เป็นหยังตาเดียวเห็นตั้งแต่หกห้ากับหกสี่
ตา ตาบ่เห็นคนหน่อย
อืม โอ้
อุแตก
อ่าสองอะไรนี่
หกสอง
อ่าสองหกใบ
อืม
สิบเอ็ดสองสี่
หก
หก
แต่มันไปได้เงิน
สามสอง
หก
หก
เป็นอะไรเอามาเด้อไปได้เงิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสามใบเอาไหมเพลงวางลงก่อนป่ะเอา
ยังไม่ทันวางเลยถามเขาเอาไหมเจ้าของวางใส่ก็ไม่รู้
วางแล้วก็กาแล้ว
สี่สามหกไปแล้ว
อืม
ไปมักหกว่ะหกสามหกเอี่ยว เปิด
หกสี่นาน
หกหกห้า
หกหาเลย
เมื่อกี้หกห้า
หกห้าห้า
ก็ก็ว่าอยู่ตาเดียวเห็นแต่หกสี่กับหกหานี่นะ
หกหกห้าห้าห้าหกอีกอะเอ อ
โอ้ตัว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 
พระเอกเต้งยัง
เต็งหก
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้ของฉันไหม
จ้ะ
เปลี่ยนตัวเบิ้ลไหม
อืม
ข่อยเต็งหกเบิ้ลเบิ้ลห้าข่อยเต็งห้าเบิ้ลหกโอ้
มันดูทางมันดูทาง
ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
อืม
นี่ยี่สิบสองใบยี่สิบสามใบ
ยี่สิบสาม นะได้หกเจ็ดหมื่น
สองสี่
โอ้เจ๊เพิ่นคือแม่นแต่ว่า
ห้าหก หนึ่งสองสาม
แม่นตัวเสียหลายน่ะ
โอ้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหก
มันสิไปนอนก็นอนบ่ได้ เพราะว่าได้ยินเสียงอยู่ในหูนี่
จะได้ลงน้ำเจแล้ววันนี้เนาะเจ๊เนาะ
แปดสิบเก้าสามสิบอ่ะอันนี้อันนี้สามสิบไปสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ว่าสันนะ อืม โอเคไหมเนี่ย ฉันไม่ได้จ่ายใครใช่ไหม
สี่หมื่น สี่หมื่นหก
ฉันได้เต็ม
ตามิตรหาก็หกว่ะตาพอดี
ทำไมต้องมองหน้าฉัน เธอจะเต็งเอี่ยวใช่ไหม
ไม่ข่อยจะเต็งเยี่ยวแล้วข่อยจะเต็งให้เจ้าจับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเต็งไปโลด ตอนนี้ตาฉันเห็นแต่หกสี่ หกสี่สอง
อืม
ตาฉันมีแต่หกสี่ว่าซั่นซั่นว่า
ไม่เธอ กิ๊กโทรใหม่
หกสี่หกใบสี่สองหกใบเนาะ
เบิ้งเอี่ยวฮะดูเอี่ยวดิอยากจะดูเอี่ยวบางหนึ่งหกสี่เนาะหกสี่เอี่ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหกสี่สามเพราะว่าบางหนึ่งของแท้หกสี่สามแล้วบ่
เจ้าลงหกสี่กับสี่สองมาหั่น
อืมเอาไปสามสิบหกใบ
กักหกเอียวเลย มันกักหกสี่ข่อยกักหกเอียว
อืม
หมดยังไม่เอาแล้วหกน่ะ
บ่ข่อยก็มักหกกับเอียว
น่ะ
ห้าสี่สอง
กักหกสี่
โอ้โดนสี่สอง
ตึง
กักหกสี่เสียฮอดทุนเจ้าของสิบาทเท่านี้สี่สองหนึ่งสองสาม
ตึง ทางนี้ก็ล้น
สี่ห้าหกสี่สองเด้อ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบอ่ะสี่สองใบ
อืม
โอเคป่ะ
ใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอานี่เก้าหกสี่ขึ้นไป
ใส่ เจหาสี่สองเจ้านะ
อืม
ออกมาผิดทาง
หกสี่หกสี่
ที่มันออกออกหกสี่สอง
มันไปใช้อยู่กับหกสี่เดี๋ยวหากินแทน
ขยันอีหลีว่ะสามสี่ห้า
สามสี่หาดิ
อืม
สามสี่หาหกสี่สามขาดพุดเด็กสี่ลองดูกากหกต่ำโอ้ตัวหกต่ำแล้วก็จักสี่ใบ
ตัวถกตามมา
จักใบ
หาไป
เอาไป
หกต่ำสี่สองเนี่ยอันตรายบ่
คือว่าสะ
มาข้ามาหาสี่สองอีก อันนี้หกสี่สามเนาะสิบใบเนาะเจ๊เนาะ
อืม
สิบใบหกต่ำอีกห้าใบ เป็นสิบห้าสิบห้า
หกสี่หกสี่สามเนาะสี่ใบกี่ใบ
เปิดเลย
อืมเปิดจ้ะ
มาอีกแล้วสี่สาม
นั่นโอ้
น่ะกินเบิดบาททีนี้กากห้าสี่สันก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ หกใบหนึ่งสองสามสี่
หายกันนะเนี่ยหกสี่สามกับสามสี่ห้า
อืมอันเดียวกันบ่
เต็งซี่ใคร
มา
หนึ่งสองสามสี่
อันเดียวกันตัวข่อยข่อยเอาข่อยลงสามสี่ห้าจะไปใส่หกสี่สามมาแม่นบ่
แปด
เออ
เจ็ดแปดเก้า
เพราะว่ามันบ่อันเดียวแล้วก็จังเอาไป
สิบ สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อ่ะเจ๊เอาคืนแล้วตัวนี้
เก้าสามสิบ
เอาคืนเด้อ
หา
ไม่ได้บ่
เต็กสี่พระเอกข่อยเอาหามาใส่สี่จะเอาขึ้นใส่หก
บ่มา เอาขึ้นไปใส่หกใส่
ข่อยเอาลงมาสี่คืน
เจ้าก็เว้าไป
เอาจะเต็งหา
เต็งหาข่อยก็ปล่อยเด้อิหยัง
ข่อยเอามาสี่ จะเต็งหาข่อยมาใส่สี่จะเอาขึ้นหกเจ้าก็เสียแต่ว่าสิว่าบ่
หกมันมีกี่กอง
ไปใส่หกใส่ข่อยบ่ได้ลงหก
เต็งหาเจมากากหาซีหรือเปล่า
บ่ข่อยเอาหกมากากหาสี่ข่อยเอา
เออเจ้าของมากางหาสี่
อืม
เต็งหานี่มาใส่เต็งสี่พระเอกเอาไปใส่เต็งหก
เอาเต็งสี่มันก็อยู่แต่เก่า
เอามาเต็งหกข่อยเอามาเต็งสี่คืนเข้าใจป่ะตกกลางหาสี่นี่มันหมื่นเดียวข่อยเอามาแต่หกจะจำบ่จะเต็งหามันบ่สองหมื่นน่ะ จะเต็งหาข่อยเอามาเต็งสี่
ข่อยเต็งหาเจ้าไปกางหาสี่
บ่ข่อยบ่ได้กักข่อยเอามาเต็งหา
ข่อยเห็นกางหาสี่อยู่อันหนึ่ง
ตัวตัวเต็งนี่สองหมื่นตัวกากนี่หมื่นหนึ่ง
กากหา อือ มื้อหนึงเอามาจากหกเอามากักนี่
แม่น เออหั่นน่ะมันก็อยู่หันต่อแม่นบ่หั่น
ถ้ามีทมอนจะเต็งหาข่อยเอามาใส่สี่
แม่นมันก็อยู่หัน
ข่อยเอาไปใส่หก
เอ้า
โอ้ยจะเต็งหาข่อยเอามาใส่สี่จะเอาไปใส่หก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเบิ่ง
ข่อยเอากลับขึ้นมาใส่สี่
เดี๋ยวอันนี้นะที่ที่
ตัวหมื่นหนึ่งหั่น
เดี๋ยวกอกล้องมึงเลย
ตัวหมื่นหนึ่งหั่นข่อยเอามากากหาสี่ของเรา
เอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกอ
แต่หกอันเนี้ยเราเต็งไปนะ
อืม
เออกอกล้องเลยกอกล้อง.
นั่นแหละ